อ่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวโยกังทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้นะครับพี่ทิศจะพามารีวิวนะครับตัวละครโนโฮ นะครับตัวนี้เป็น เป็นตัวละครของน้องเฟรมนะครับน้องเฟรมเป็น เอฟ ซี ของพี่เองนะครับ ก็น้องเฟรมเขาฝากขายมานะครับพี่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับน้องเขานะ อันนี้คือเอ่อน้องเขาฝากขายมานะครับก็ตัวละครนะครับฝั่งธรรมะเนาะเวลร้อยสี่สิบห้านะครับเป็นโนโฮนั่นเองนะครับดูทวนเอาเลย โอ้โห นะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ประมาณราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับ ความดีนะครับความดีอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ ความดีอยู่ที่ หนึ่งแสนสองพัน นะครับประมาณนี้เนาะ อ่า ประมาณนี้นะครับปราณก็อัพตามนี้เลยนะครับปราณ ปราณอัพตามนี้เลย นะครับ แล้วก็บับ วิชา โจมตีอันนี้ก็เต็มนะครับแล้วก็ ในส่วนของวิชาโจมตี นะครับก็อัพตามนี้เลยนะครับนี่เลย นี่ นะครับตามนี้เลยนะครับ ก็น้องเฟรมนะครับเขาขาย หนึ่งพัน บาทนะครับ เนาะก็ติดลบอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านเนาะตัวนี้ ก็เวลเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็หมดเองนะครับตัวนี้ ของที่ได้นะครับก็จะมีตัวเนาะตัวกับอาวุธอันนี้ครับ เอ่อร้อยสี่สิบเนาะบวกสิบ นะครับแล้วก็ไฟแปดวิญญาณหนึ่งมังกรคำรามสามนะครับ นี่คือ ของที่ของที่ได้ไปนะครับเนาะ ก็ ไม่รวมถ่ายนะครับเอายันถ่ายมาถ่ายเองนะครับอันนี้ ประมาณนี้เนาะ นะครับ ก็ตัวโนโฮอันนี้เป็นเซิร์ฟสวรรค์นะครับเพื่อนๆเนาะเซิร์ฟสวรรค์เนาะนี่ตรงนี้ครับดูตรงนี้เซิร์ฟสวรรค์ นะครับ แรกพี่จะเอาไป test damage สักหน่อยนะครับไปตีบอส <laughs> ไม่แน่ใจว่าคนเซิร์ฟสวรรค์นี้เขาไล่ตีกันหมดหรือยัง นะครับเนาะก็โอเคต้องขอขอบคุณน้องเอ่อน้องเฟรมนะครับเอาตัวโนโฮมาให้พี่รีวิวเนาะ พี่ไม่แน่ใจว่าเขาซื้อมาเท่าไหร่นะแต่ว่า เขาขายพันหนึ่งอ่ะถ่ายเองนะครับถ่ายเองเนาะ อ่ะโอเค นะครับ ก็นี่เลยครับประมาณนี้เนาะ ปราณปราณครบแล้วเนาะ อ่าอะไรนะ ปราณเพลินอะไรต่างๆเนาะรีวิวหมดแล้วเนาะ นะครับ เอาไปดู status ตัวละครหน่อยดินี่ ร้อยสี่สิบห้านะครับ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ เนาะน้องเขาไปปล่อยตัวตี้เด็กนะครับ ไม่ไม่ได้ปล่อยตัวเอ่อไม่ได้ปล่อยตี้ใหญ่นะครับประมาณนี้ วิชาเซียนนะครับก็อัพประมาณนี้เนาะ มีวิชาโจมตีนะประมาณนี้ปราณก็อัพตามนี้ นะครับ ถ้าชอบก็ติดต่อมาได้นะครับเนาะใต้คลิปแล้วกันนะครับ หรือติดต่อมาในเฟซพี่ก็ได้นะครับไม่เป็นไรครับ อ่าเดี๋ยวพี่จะให้ติดต่อกับน้องเฟรมเขาโดยตรงเลยนะครับ ก็จะต่อราคาจะอะไรก็ลองคุยกับน้องเขาเองนะครับ พี่ไม่เกี่ยวด้วยนะครับเนาะอันนี้ นะครับแค่มาเอ่อรีวิวช่วยขายเฉยๆนะครับอ่ะ โอเคเดี๋ยวพี่จะไปเดินเล่นที่เมืองราชันกระบี่นะครับเนาะ ไปหาเอ่อเดินเล่นสักหน่อยพอดีได้ยันมาอันนึง นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับบาย